สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไรชวนเล่น วันนี้เราก็จะมาแข่งกินลูกหม่อนว่า ใครจะทำหน้าเปรี้ยวมากที่สุดคนนั้นก็จะแพ้นะคะ แล้วก็ต้องกินลูกที่มาขมๆนะคะ
อ่า ลูกหม่อนเป็นแบบไหนคะ
ล้อเล่นนะคะ คือเราจะไม่มีการลงโทษให้กระโดดตบสิบครั้ง
ค่ะ อ่า ขอ ขอดูหน่อยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือลูกหม่อนหรือว่าเบอร์รี่ใช่ไหมคะ
อันนี้นะคะคือ คนที่จะมาแข่งกับหนูเขาก็ยืนหัวเราะอยู่คนแรกค่ะใครจะมาก่อนคะแนะนำตัวด้วยค่ะ
อ่า มาทั้งคู่เลยครับ
คนละทีละคนทีละคน
ไม่เอาลูกมาทั้งคู่ทั้งคู่เลย อ่ะ ขออนุญาตเอาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ
แนะนำตัวเลย
ว่าอันนี้คือลูกหม่อนที่คุณยายปลูกนะคะ ลูกหม่อนหรือว่าเบอร์รี่ค่ะ
มาเบอร์รี่ค่ะไม่ใช่เบอร์รี่
ค่ะ อ่า มัลเบอร์รี่มัลเบอร์รี่
อ่ะคนแรกที่จะแนะนำตัวก็คือแนะนำตัว
อ่าอ่าแนะนำเองชื่ออะไรครับ
เซเซ่
เซเซ่นะครับ
คนนี้เขาจะเป็นโรคไม่ค่อยพูดแต่ทำลายข้าวของเก่งนะคะ
<laughs>
อ่ะคนต่อไป ชื่อกัดครับ
ครับอ่า
โอเคค่ะวันนี้เราจะ
<laughs>
มาแข่งกันนะคะ ว่าใครจะทำหน้าเปรี้ยวกว่ากันนะ
อ่า พร้อมหรือยังอาหารมา
ใครแพ้ก็โดนตบยี่สิบครั้งหนูไม่เอาสิบครั้งยี่สิบ
โอ้โห ยี่สิบครั้ง easy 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 ง่าย
อ่า
เอาอะไร
มาก
อ่า
ไม่อยากเอาหมดนะคะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะนับเองนะคะ หนึ่ง สอง สาม ดูนะคะ มัลเบอร์รี่ของใครเปรี้ยวของใครหวาน ดูดีๆ ดูดีๆ
อร่อย
โอ้ไม่ได้ปากเผ็ดแล้ว
เซเซ่
<laughs>
เซเซ่เซเซ่เซเซ่ต้องกระโดดต่อยี่สิบครั้ง
โอ้โห อะไรยังไม่เปรี้ยว
นี่ไงคนทำหน้าเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ <laughs> กัดงา
ใคร อ่ากระโดดต่อยี่สิบครั้งเลย
หนึ่ง สอง อ่ะทุกคนช่วยกัน สาม สี่
ห้าหก
อ่ะทำไปด้วยกัน
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบเก้า
สิบเก้ายี่สิบ
ยังไม่ถึงยี่สิบ
เอ อ หอบหรือยัง หอบหรือยัง
มามาแข่งกันยกที่สองเดี๋ยวเลือกลูกหม่องเลย
อ่า อ่า อ่ะ แต่ละคนเลือกลูกหม่อนของตัวเอง อ่า แต่ละคนเลือกของตัวเองนะคะ
ไม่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 เอา
เอานี้
ต้องหาต้องหาเล็กเล็กสุด
หาลึกเลยเอาอันนี้นะ
เล็กๆนี่ไงอันเล็กสุด
ว้า
ทุกคนนะใครปลูกก็ใส่ยาฆ่าแมลงต้องเอาไปแช่น้ำนานๆนะคะบ้านหนูไม่ปลูก
ว ค่ะ บ้านของเรา บ้านของเราไม่มีค่ะ ไม่มียาฆ่าแมลงค่ะ
สด อ่ะทุกคน
ก็ยังไม่ได้กิน
งั้นเดี๋ยวทุกคนเอาไปล้างเนาะ
อ่า ค่ะ
งั้นเดี๋ยวประมาณ
กินได้เลย กินได้เลย จริงๆ กินได้
ไม่เอาอ่ะ
เปรี้ยว
อ้าว
ไปล้าง
ยังไม่ทันถึงไหนเลย คนนี้เปรี้ยวซะแล้ว
ไม่ยังไม่ได้กิน อันใหญ่
ไปล้างก่อนนะ นี่เดี๋ยวมามาเดินตามไปถ่ายวิธีล้างได้ไหม
โอ้ยไม่เอาแล้ว
โอเคงั้นล้างตรงไหนดีคะ
ฮะ
ตรงนู้นเลย
ล้างตรงไหนดีอะ
อ่ะไม่ต้องล้างแล้วเอาตรงนี้เลย
เอา
ตรงนู้นเลยล้างตรงนั้นเลย
มามา
อันนั้นมันบ่อปลาลูก
ตรงนั้นตรงนั้น
อ่ะ
สระว่ายน้ำก็ล้างข้างได้
ไหนคะ เด็กๆเขาจะอยากอยากจะล้างตรงสระว่ายน้ำล้างๆอยู่ตรงนี้นะคะ
นะคะคือแบบคืออยากล้าง
หรือหรือจะเอาบ่อปลาดีคะ
ไหน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเรากัน
อ่ะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เอาเลยวิ่งตามเพื่อนให้ทัน
ก่อนที่เราจะแข่ง อะไรเป็นบอลเบอรี่มา แล้วคนแพ้ก็จะสามารถเลือกได้ว่า เราจะตั้งกติกา
นั้นเป็นคนแพ้นะกันจะได้ตั้งกติกา
ของอะไรพูดตรงนี้ค่ะ
คนแพ้ตั้งกติกาได้
อ้าวคนแรก
ให้กระโดดตบ ให้กระโดดตบสี่สิบที
กระโดดตบสี่สิบทีเลยเหรอ
ถูกมากนะคะทุกคนอย่ายันมาคนแรกกันนะ
อ้าวมาดูสิ อ้าว เซ่เซ่คนแรกเลย ไหนชม ชมมาเบอรี่หน่อย เปรี้ยวไหม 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 ดูหน้าสิ <laughs> อ่า หมดหรือยังครับ อาปาก <laughs> อาปาก
นั่งลงนั่งลง
โอเค คนที่สอง
นี่นะคะ
โอ้โห หน้านิ่งมากเลยค่ะ
หวานนะ
ค่ะ เอาคนที่สามดูนะคะ ว่าประวัติจะซ้ำรอยหรือเปล่าเอาทุกคนช่วยหน่อย ช่วยเป็นกำลังใจให้กัจจังหน่อย
ใครเปรี้ยวสุดนะ
หมดแล้ว
โอ้โห
ใครเปรี้ยวที่สุด
ใครเปรี้ยวที่สุดก็ต้องเป็นคนนี้ล่ะสิคะ
ไม่ดี
อ้าว
เดี๋ยวเราทำสามยกไหม
ฮะ
เดี๋ยวเราทำสามยก
โอ้ยอย่าเยอะเกินไปนะลูกเดี๋ยวเหนื่อยเกินอ่ะโอเคโอเคค่ะ
อ่ะสามยกสามยก อ้าวมีคนหนีอีกแล้วทุกคน
อ้าว เซเซ่กระโดดตบ หนึ่ง สอง
สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
พอแล้ว พอแล้วลูกร้อน
สอง สาม
เดี๋ยวเป็นลม
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไม่อีกสิบครั้งให้ตบมือแทนให้ตบมือ โอเคแล้วก็เราแบบพอแล้วค่ะ
อ่า
ยกสุดท้ายเลือกลูกบอลค่ะ
<laughs>
ยกสุดท้ายถ้าไม่มีคนเลือก
เอ้า จะเอาอีกเหรอลูก
อีกยกหนึ่งค่ะ
โอ้ยแบตมาม่าก็จะหมดเวลาแล้วนะลูก
เออไม่เป็นไร
อ่ะ งั้นสามคนมาเลยหันมาเลย
เอาไปล้างก่อนเลยตรงไหนดี
อันนี้ ไม่รู้รู้มากแค่ไหน
เอา
มันม่วงม่วง
หนุ่มๆเลือกดีๆนะ
ม่วง
ไม่รู้จะเอาไหน
ตรงนั้นม่วงเลยเอ้ย ต้องโดด ต้องโดดอ่ะจะเอา
นี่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 
แต่ว่าจะ
ขอแนะนำอันนี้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 
อันนี้เหรอครับ
อันนี้อันนี้แหละอันนี้แหละ
เนี่ย
อ่า
หวานใช่ไหมครับ
นั่นแหละนั่นแหละหวานแน่นอนอุ้ยกับอันนี้กับอันนี้อันนี้หวานแน่นอน
เอออันนั้นหวานอันนั้นหวานจริงอันนั้นหวาน
แอบเด็ดให้เอาเร็วๆเก็บแอบเด็ดให้
ไปล้างมือเลยนะคะทุกคน
อ่า อ๋อเขาไม่ล้างกันแล้วลูกอันนี้บ้านบ้านเรากินได้เลย
มาทุกคนไปนั่งตรงนั้นเหมือนเดิม
แองจี้แบตจะหมดแล้วค่ะไม่ได้เตรียมตัวเลยลูกอ่ะไปอยู่ตรงโน้นป่ะเทปสุดท้ายแล้วค่ะ ป่ะให้เวลาอีกสองนาทีเด็กๆอ่ะหนึ่งหันมา
เก็บจะกินได้อยู่ ใครจะเริ่มก่อน
ไม่มาพร้อมกันเลยสามคน เดี๋ยวจะเป็นคนบอกเองว่าใครชนะ หนึ่งสอง อ่ะทุกคน ยื่นออกมาโชว์หน่อยมอลเบอรี่ของแต่ละคน หนึ่งสองสาม ใครมีอาการเปรี้ยวใครมีอาการเปรี้ยว
ไปค่ะสองคนโดนลงโทษเหมือนกัน ตั้งกฎบทลงโทษนั่นเลยค่ะ
อ่าโอเคเซเซ่กับ กระจังเป็นเพื่อนรักกันกอดกัน อ่าหนึ่งสองสาม
ไม่
กอดกันโอเค
ไม่ทุกคน ไม่บทลงโทษก็คือ ถือกระโดดตบ
โอ้โห
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่หนูไม่เดินเลยทุกคน winner
อ่า เดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าเราจะพลัดกอล์ฟนะคะโอเคไหม โอเคไหมครั้งหน้าเราจะพลัดกอล์ฟแข่งกัน ค่ะครั้งนี้เราขอ ปิดรายการเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ